สวัสดีครับผมเพชร DiamonX นะครับช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับ Calisthenics และ Weight training วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำโปรแกรมนะครับหลังจากที่คุณฝึกถ้าคุณสมมุติคุณฝึกตามผมมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 ก็คือของchallenge นะครับ 30 day calisthenics เริ่มต้นฝึก calisthenics ง่ายๆภายใน 30 วันสำหรับคนที่คลิกเข้ามานะครับถ้าใครต้องการโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับหรือว่าสนใจเริ่มต้นออกกำลังกายไม่ว่าจะรูปแบบไหนนะครับหรือว่าสนใจ calisthenics เป็นโดยเฉพาะนะครับ คุณก็สามารถไปดู playlist 30 day calisthenics เริ่มต้นฝึก calisthenics ง่ายๆภายใน 30 วันได้นะครับสามารถทำตามได้เลยตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ 28 นะครับหรือว่า 4 สัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าอ่ะสมมุติเราทำครบ 4 สัปดาห์แล้วใช่ไหม เราจะเล่นยังไงต่อดีเราจะเล่นโปรแกรมเดิมหรือเปล่าหรือว่าเราควรเปลี่ยนโปรแกรมดี สำหรับในหัวข้อนี้นะครับผมก็แนะนำใครที่พื้นฐานใครที่ยังทำท่าพวก 3 ท่าหลักของคลิปแรกนะครับยังไม่ได้นะครับผมแนะนำให้เอาโปรแกรม อาทิตย์ที่ 1 กับอาทิตย์ที่ 2 นะครับกลับมาเล่นวนซ้ำกันไปนะครับก็คือ อาทิตย์แรกเป็น อาทิตย์ที่ 1 วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับที่ผมทำไว้อาทิตย์ที่ 2 ก็วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะครับ ทำงี้วนไป ปึ๊บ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 ครบ 1 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับถ้าคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นมีแรงเยอะขึ้นรูปร่างเปลี่ยนถ้ามันเริ่มง่ายจากนั้นนะครับคุณก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนโปรแกรมหรือว่าจะเพิ่มยังไงดีก็ต่อมาก็จะเป็น week ที่ 3 นะครับหรือคุณจะเอาโปรแกรมจาก week ที่ 3 มาเล่นก็ได้นะครับเป็นโปรแกรมแบบ push pull leg หลายๆคนอาจจะเบื่อได้นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำโปรแกรม push pull leg แบบใหม่นะครับ ก็ไม่ใหม่หรอกก็ผมคิดว่าเหมาะกับ beginner ดีมันฝึกหลายท่าฝึกอะไรดีนะครับฝึกเป็นรอบนะครับ cycle เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับหนังทั้ง 3 รูปแบบเลยก็คือ push pull แล้วก็ leg นะครับ โอเค เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็หยุดคลิปแล้วก็แคปภาพไว้ก็ได้นะครับหรือใครจะต้องการด้านล่าง ไม่แน่เดี๋ยวผมใส่ลงไว้ใต้ description นะครับหรือใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิธีเล่นนะครับสมมติวันแรกนะครับ push วิธีเล่นเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูดีกว่า เป็นตารางของ 1 สัปดาห์นะครับ โอเค สมมติวันแรกนะครับวัน push ก็คือวันเป็นการดันนะครับ ก็เห็นไหมครับในถ้าดูในรูปนะครับ มันจะขึ้นต้นด้วย Y push up นะครับ 10 ครั้งแล้วก็ต่อไปเป็น close hand นะครับ ต่อไปเป็น decline ในรูปนี้นะครับ ในโปรแกรมนี้ครับเขาจะทำเป็น circuit นะครับ ก็คือทำท่าแรกท่าที่ 2 จนถึงท่าสุดท้าย ถึงเรียกเป็น 1 เซตหรือ 1 รอบนะครับทำทั้งหมด 4 รอบ ถ้าคุณไม่ไหวหรือว่าท่ามันยากอะไรเกินไป คุณก็ทำเป็นเซตก็ได้นะครับ ก็คือท่าแรกทำ10 ที 4 เซต ท่าที่ 2 10 ที 4 เซต ท่าที่ 3 10 ที 4 เซต ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับ อยากให้ทำคลิปสอนอะไรนะครับ เกี่ยวกับ Calisthenics และ Weight training นะครับ ผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ